สาวไทยได้เจอผู้ชายคนหนึ่ง คนไนจีเรีย ได้พักอาศัยอยู่กัมพูชา และน้องสาวไทยคนนี้ก็ได้ทำงานให้เว็บพนันออนไลน์ แล้วช่วงนั้นประเทศไทยกำลังกำจัดบัญชีม้า น้องก็ได้ย้ายไปกัมพูชา เพื่อจะไปหาหม่องอยู่ใหม่ น้องรู้ว่ามันผิดกฎหมายค่ะ ฟังให้จบก่อนเด้อ แล้วที่นี่น้องก็ได้นัดเจอคนไนจีเรียที่เจอกันในเว็บเดท สองคนได้เจอกัน เดทกันคบกันเป็นแฟน แล้วที่นี่สองคนได้คุยกันว่า เป็นหยังคือบ่ย้ายไปอยู่นำกัน เพราะว่าจะได้อ่าลดหย่อนค่าใช้จ่ายค่าห้องเช่า ตกลงแล้วน้องก็เลยย้ายไปอยู่นำเขา ไปอยู่คอนโดตึกสี่ชั้น พอน้องย้ายไปอยู่นำเขาได้ระยะหนึ่ง ผู้ชายคนนี้ก็ยึดพาสปอร์ตน้อง ยึดโทรศัพท์น้อง ยึดทองของน้อง แล้วบังคับให้น้องเป็นสแกมเมอร์เพื่อมาหลอกคนไทย น้องบอกว่าห้องเขาน่ะ ห้องหนึ่งเขาล็อกไว้ มีคอมพิวเตอร์ มีโทรศัพท์หลายเครื่อง เขาบังคับให้น้องเป็นสแกมเมอร์ ให้น้องโทรหาสาวไทยว่ากล่องพัสดุ ในหั้นมีเงินมีทองมาถึงแล้วเด้อ และสาวไทยคนที่กำลังจะรับพัสดุน่ะ ต้องมาจ่ายค่าธรรมเนียมเป็นเงินเท่านั้นเงินเท่านี้ แล้วก็เป็นสแกมเมอร์ ว่าเจ้าของเป็นนายธนาคาร เจ้าหน้าที่ธนาคาร โทรไปหาสาวๆสายฝอว่าฝรั่งคนนั้นคนนี้โอนเงินมาให้แล้วเด้อ คุณต้องไปเสียอ่าค่าแลกเปลี่ยน แล้วก็เป็นพนักงานตมโทรไปหาน้องๆสายฝอที่ไปยืนรอรับฝรั่งอยู่สนามบิน ว่าผู้ชายของคุณติดตมคุณต้องโอนเงินมาเท่านั้นเท่านี้ ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าน้องสาวนี่เป็นผู้ใด ให้ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปพี่แสง ที่น้องขึ้นไลฟ์ในพี่แสงนะคะ น้องบอกว่าถ้าน้องบ่เฮ็ด เขาจะตบตีน้อง หัวน้องโขกใส่อ่างอาบน้ำน้องถูกทำร้ายร่างกาย จนตาน้องบอดสองข้าง ข้างขวาบอดสนิท แต่ข้างซ้ายเห็นพอลางๆ น้องโดนเขากักขังเป็นเวลาสองปี น้องเกือบเอาชีวิตบ่รอด เมื่อใดน้องบ่เฮ็ดก็โดนทำร้ายร่างกายอยู่แบบนี้ประจำ แล้วมามื้อหนึ่งน้องไปซื้อของนำเขา น้องไปเจอคนไทย น้องก็สิบอกคนไทย คนไทยก็เลยให้เบอร์โทรน้อง น้องก็ท่อง น้องจะจำเอา ท่องมาตลอด เพราะว่าผู้ชายที่น้องอยู่นำเขาจะตรวจทุกอย่าง ถ้าเขาเห็นเดี๋ยวน้องโดนทำร้ายร่างกาย เขาทำงานกันเป็นทีมค่ะ แล้วมามื้อหนึ่งจนตาน้องพร่าฟางเบิดแล้ว มีป้ามียายคนหนึ่งขึ้นมาจดมิเตอร์ไฟ น้องก็เลยบอกป้าคนนั้นว่าป้าอย่าล็อกประตูบ้านเด้อเดี๋ยวฉันจะออกไปข้างนอก ป้านี่บ่รู้เรื่องรู้ราวอิหยังดอกค่ะ ป้าก็เลยบอกว่าป้าบ่ล็อกดอกพอป้าออกไปได้ปุ๊บน้องก็แล่นออกเลยค่ะแล่นออกจากห้อง เข้าไปโรงแรมหนึ่งโรงแรมอยู่บ่ไกลจากอ่าจากบ้านที่พักน้องพักอยู่ แล้วน้องจำเบอร์โทรของผู้หญิงไทยคนนั้นได้ น้องก็เลยยืมโทรศัพท์พนักงานโรงแรมโทร พี่คนนั้นก็มาซอยน้อง มีผู้ชายกับผู้หญิงซอยน้องหนีค่ะ น้องบอกว่าน้องบ่สามารถผ่านด่านออกมาได้เพราะว่าน้องบ่มีพาสปอร์ตน้องต้องหลบเข้ามาทางธรรมชาติ หลายคนที่เบิ่งไลฟ์พี่แสงอาจจะรู้ว่าเรื่องราวเป็นมาจั่งใดพี่แหลงพี่แสงจะเล่าสั้นๆ นี่แหละค่ะสาวๆสายฝอน้องบอกว่าบ่มีจริงค่ะ ที่ผู้ชายจะส่งของส่งเงินส่งทองมาให้หรือติดต่อมอมันบ่แม่นความจริงเลย ให้ทุกคนมีสตินะคะ น้องบอกว่าน้องคือสแกมเมอร์ตัวจริงน้องเอาเรื่องราวนี้ออกมาแชร์ใจพี่แสงเป็นกระบอกเสียงเตือนสายฝอมือใหม่ ว่าถ้าบ่โลภทุกคนจะบ่โดนหลอกน้องบอกว่ามีผู้หญิงหลายคนโอนเงินไปให้สแกมเมอร์ บางคนเบิดเป็นสี่ล้าน ขอบคุณเรื่องราวของน้องนะคะ